ครับ มื้อนี้แอดมินเดินทางมาอยู่ปู่ดำเนาะครับเนาะ มาเอานำรายชื่อนะครับเนาะ มาฝากผู้ใดที่ร่วมบุญเข้ามาเนาะครับเนาะ เอามาเปิดโชคเปิดลาภ เอารายชื่อเข้ามาเปิดโชคเปิดลาภเนาะครับเนาะ กับปู่ดำเนาะครับเนาะ มื้อนี้เนาะ ตามนั้นครับผม เอฟซี เอาเนาะครับเนาะ เป็นรายชื่อทางช่องได้นำมาแล้วครับเด้อ มหาเฮงพาม่วน มหาเฮงม่วนชื่น กับเจี๊ยบ 165 Channel ครับผม รวมเป็นเงิน 11,000 บาทเนาะครับเนาะ สำหรับรายชื่อ แอดมินก็สิถ่ายให้ ผู้ใดที่ร่วมเข้ามากันนะครับเด้อ แอดมินก็สิถ่ายไว้ เบิ่งเอา ว่าเพราะว่ามันเป็นทางเพิ่นก็คือบ่อยากให้ถ่ายออกอากาศนะครับเนาะ ก็อ่านเบิ่งตามรายชื่อเลยครับเด้อ นะครับเนาะ ตามนั้นครับผม นะครับเนาะ ได้ครับเด้อ รายชื่อต่างๆ อ่านเอานะครับเนาะ กะแอดมินทำสิมา พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทำพิธีเปิดโชคนะครับเนาะ เปิดโชคเปิดดวงมื้อนี้เนาะ กับทางปู่ดำ แล้วก็เพิ่นก็บ่อยากให้ออกอากาศนะครับเนาะ สำหรับแนวทางตัวเลขก็รอติดตามไปนำกับทางช่องเท่านั้นนะครับเด้อ เพราะว่าแอดมินก็จะได้เฮ็ดให้นะครับเนาะ เลยครับ สำหรับรายชื่อนะครับเด้อ อันนี้ก็จะนำรายชื่อที่ร่วมบุญมานำกันถวายทำพิธีเปิดโชคเปิดลาภนำเนาะครับเนาะ ตามนั้นครับผม ไปกะเข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้มีโชคมีชัยนำกันนะครับเด้อ สำหรับแนวทางก็รอติดตามไปนำกัน อย่าพลาดเด็ดขาดครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ เอาตามนั้นครับผม ครับผม เอา นะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปกันนะครับเด้อ รอติดตามไปกัน
นิมนต์เด้อ นิมนต์เด้อปู่ นิมนต์เด้อกุมารน้อยทุกองค์ นิมนต์พระภูมิเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าช่อง
ครับผม เบิ่งบรรยากาศไปนำกันเด้อครับเด้อ สำหรับ
นิมนต์เสวย
พิธีการมื้อนี้นะครับเนาะ
คันพ่อสิให้ลูกให้เต้าได้รับเขต อันเป็นสิริมงคลของพ่อก็คือบ่ให้มีแนวมาต้อง ลูกเต้าก็สิได้รับเขตของพ่อ
ครับผม เบิ่งบรรยากาศไปนำกันเด้อครับเด้อ เพราะว่าทางเพิ่นกะ
เบิ่งลูกเบิ่งเต้า
ครับ
ผู้มาสร้างน้ำทำบุญนำ มาแต่ไกลแต่ไกล พ่อก็เบิ่งเอารายชื่อมันก็มี มาสร้างน้ำทำบุญนำ
เทียนขาวสิเบิดเพิ่นนะ
หลายหลาย
เทียนขาวมันเบิดบ่เนาะวันนี้
เทียนออกมาอยู่ เทียนที่อยู่
เอานี่ มาเอาไป
ลูกเต้าก็ยากคือเห็นนั่นล่ะ โอ้ย จังกินจังเลย
อย่าเอาให้หมากินเด้อ อย่าเอาให้หมากินเด้อ
นิมนต์เด้อ นิมนต์เด้อพ่อ
ยับนี่ร่วง
สำรวจนี่เราก็สำรวจแล้วเนี่ย
เด้อ
เอาไปไว้
เอาไว้ในถังน้ำแข็งเด้อ ถังเด้อ เอาไว้ในถังน้ำแข็ง
เต็มแล้วค่ะ พ่อสิให้ลูกเต้ารับอันเป็นสิริมงคล พ่อก็บ่ต้องให้มีหยังมาตอมมาไต่เด้อ พ่อรักษาไว้ สาธุ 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 เด้อ
มาแล้ว ตัวนี้ขึ้นมา ไปบัดนี้เราไปกินข้าว
ครับ สำหรับผู้ใดอยากได้เหรียญปู่ศรีสุโธนะครับเนาะ รุ่นแรก ก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยครับเด้อ เดี๋ยวแอดมินสิได้จัดส่งให้นะครับเนาะ นี่ครับ เหรียญปู่ศรีสุโธรุ่นแรกครับผม ก็ทักแชทแอดไลน์เข้ามาได้นะครับเนาะ นะครับเนาะ เห็นชัดบ่ครับ ครับผม เหรียญปู่ศรีสุโธรุ่นแรกครับผมเนาะ เนาะ ก็ทักเข้ามาได้ครับผม อยากบูชานะครับเนาะ ผ่านแอดมินได้ บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ ครับผม เห็นชัดปะครับ เนาะ ทักแชทเข้ามาได้เลยครับเด้อ สำหรับไว้ได้เหรียญปู่ศรีสุโธรุ่นแรกครับ แอดมินจะได้จัดส่งให้ เอา มื้อนี้ก็แอดมินนะ ก็ได้เอาเงินมาทำบุญนำปู่เนาะครับเนาะ ปู่ 578 เฮา ผู้ใดที่เอฟซีที่ร่วมทำบุญเข้ามากะขอพูดหลายๆ เนาะครับเนาะ มันร่วมบุญไปนำกัน ก็ให้ปู่เพิ่น แต่ว่าก็คือเพิ่นบ่อยากให้ถ่ายคลิปเนาะครับเนาะ แต่ว่าเงินกะ คันแม่นอยากร่วมบุญกะทักเข้ามาทางแอดมิน ผ่านแอดมิน แอดมินก็จะได้มานำมาส่ง อ่านรายชื่อให้นะครับเนาะ สำหรับปู่ดำกะ แอดมินเอารายชื่อมาเสริมโชคเสริมลาภไปนำกัน เอฟซีที่ร่วมบุญกันเข้ามา สำหรับรายชื่อแอดมินก็สิอ่านให้เนาะครับเนาะ แต่ว่าพิธีการนั่นก็คือก็สิบ่ถ่ายทอดนะครับเนาะ ตามนั้นเด้อครับเด้อ แอดมินก็เดินทางมามื้อนี้ก็รอเบิ่งสำหรับโชคลาภ รอติดตามไปนำกันนะครับเนาะ ได้ทุกตัวได้ทุกคนนะครับเนาะ อย่าพลาดกดติดตามไว้นะครับ ครับผม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้นะครับเด้อ นะครับผม ก็นั่นล่ะ ก็คือ เดี๋ยวไอ้วิน เวลาปู่ขึ้นหอก็จะได้ ปู่สวดเสริมรายชื่อ มีครบ เงินทุกบาทก็จะร่วมทำบุญไปนำปู่ดำต่างหากนะครับเด้อ ตามนั้นครับผม หรือว่าผู้ใดอยากร่วมบุญนำปู่ 578 ก็ได้ ทักเข้ามาได้ แอดมินนำมาให้ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ อย่าพลาดนะครับเด้อ ตามนั้นแหละครับผม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้เป็นกำลังแรงใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ว่ามื้อสุดท้ายบ่รู้ว่าเพิ่นสิให้ตัวใดเนาะ เพิ่นสิให้ตัวใดแท้ กะเวลาใดแท้ยังบ่รู้ ต้องติดตามไปนำกันเด้อครับเด้อ สำหรับ ปู่ดำเฮานี่ล่ะเนาะ เพราะว่าก็คือถ่ายทำบ่ได้ ก็เป็นความปลอดภัยของทุกๆคนนะครับเนาะ มันมีทั้งด้านบวกด้านลบเป็นธรรมดาเนาะครับเนาะ ตามนั้นแหละครับผม บ่พลาดเด็ดขาด แอดมินได้มาปั๊บก็สิลงให้คือเอาครับ ทุกตัว คืองวดผ่านมากะลงให้แล้วครับเด้อ แต่ว่าคนผู้เพิ่นได้โชคได้ลาภเพิ่นก็ได้ ซื้อทันเพิ่นก็ซื้อ เพียงแต่ว่าคนที่บ่ทันได้เชื่อมั่นนะครับเนาะ ตามไปเรื่อยๆครับผม ที่เนี่ยเพิ่นให้มา แอดมินเห็นลงคลิปให้เพิ่นตลอด สามงวดแล้วครับเด้อครับเด้อ แต่ก่อนสงกรานต์สามงวดสี่งวดแล้ว เลขปู่ดำเนาะครับเนาะ สี่งวดว่าหันก็คือเต็มๆนะครับเนาะ ตามนั้นเด้อครับเด้อ ก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะ ตามนั้นครับผม